Chippo193 ตอน สมัยป.4 EP 12 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยไอ้โย่งไม่ว่าจะยังไงก็ตามวันนี้มึงต้องพาพวกกูไปดูทีวีให้ได้ เออมึงผัดมาหลายตอนแล้วเนี่ยกูไม่ได้ดูทีวีสักที
เฮ้ยนี่กูไม่ได้ลีลานะเว้ยแต่ว่ามันมีอะไรมาขัดจังหวะทุกทีเลยอะเวลาที่จะพาไปดู
แล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้มีเรียนแค่ครึ่งวันเนี่ยเดี๋ยวพอเรียนเสร็จพวกเราก็ไปกันเลย
นี่มึงชวนกูโดดเรียนถึงมีเรียนแค่ครึ่งวันแต่ครูก็ให้อยู่จนโรงเรียนเลิกนะเว้ย
เออไม่เป็นไรหรอกนะพวกมึงจะไปไหมล่ะไม่ไปก็ไม่ได้ไปแล้วนะช่วงเวลาเนี้ยเป็นเวลาทอง
เออกูว่างั้นแหละไอ้โกรธมึงอยากจะดูหน้ากากเสือไม่ใช่เหรอ เออใช่ตกลงมติเป็นเอกฉันท์ไอ้นี่คลั่งหน้ากากเสือเข้าเส้น โอ้พระสงฆ์เฮ้ยโยงนี่บ้านมึงเหรอ
เออนี่แหละบ้านกูพอจะอยู่กันได้ไหม
หรูหราหมาเห่าบ๊อกบ๊อกไอโยงบ้านมึงเป็นปูน
เออทำไมเหรอบ้านกูเป็นปูน
ไอ้จอร์ดบ้านมึงทำจากอะไรไม้ดิไม้ล้วนๆไอ้จอร์ดมึงล่ะอ้าวก็กูบอกว่าไม้ไงแล้วไอ้จอร์ดล่ะบ้านทำจากอะไรก็บอกว่าไม้มึงถามคนอื่นบ้างได้ไหมเนี่ยเออโทษทีกูตกใจไปหน่อยไอ้จอร์ดบ้านมึงทำจากอะไร
พวกมึงเป็นไรกันเนี่ย
กูเพิ่งเคยเห็นบ้านปูนเป็นครั้งแรก
เฮ้ยจริงเหรอวะแล้วไอ้จอร์จบ้านมึงทำจากอะไร
ทำจากไม้แต่บ้านกูน่ะเป็นไม้ไผ่เฮ้ยข่าวบ้านมึงเป็นยังไงก็บ้านไม้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าทาสีแล้วมึงล่ะจอร์ด บ้านไม้
เฮ้ยจริงเหรอวะนี่กูบ้านปูนเป็นหลังแรกเลยเหรอ
เออมึงอะหลังแรกใช่ไหมจอร์ดบ้านกูทำจากไม้ ขนาดโรงเรียนเรายังทำจากไม้เลยเฮ้ยนี่พื้นปูนด้วยเหรอ
อ้าวบ้านปูนก็ต้องเป็นพื้นปูนดิวะ
โอ้ว้าวพื้นปูนให้ความรู้สึกที่ดีมากเย็นสบายเหมือนเหยียบท้องทะเลอันกว้างใหญ่
มึงก็เกินไป
พื้นบ้านมึงเป็นแบบไหนอะจอร์ดพื้นไม้ว่ะของกูพื้นเป็นดินกูก็ไม้เหมือนกันพวกเรามาฆ่าไอ้โยงแล้วยึดบ้านมันกันเถอะ
นี่มึงอยากได้กันขนาดนั้นเลยเหรอ
ชีวิตมึงดีดีไอ้โยง
ถ้าพวกมึงชอบมาเล่นบ้านกูบ่อยๆก็ได้
เออกูมาบ่อยแน่
เฮ้ยอย่ามัวแต่เสียเวลาชื่นชมบ้านกูเลยมาดูทีวีกัน
เย้
พวกมึงนี่เหมือนเด็กเลยว่ะ
มึงก็ด้วย
เทพโย่งขอนำเสนอการ์ตูนเรื่องหน้ากากเสือ กูไม่ให้ดูแล้ว
อ้าว อะไรของมึงเนี่ยบอกชื่อเรื่องปุ๊บไม่ให้กูดูปั๊บ
เวลากูพูดพวกมึงต้องทำเสียงเอ็กโคด้วยดิ
เพื่อ
นี่บ้านกูกูเป็นคนตั้งกฎ
ได้ทีขี้แพ้ไหลเอออะบ้ากับมันหน่อยเอออะโอเคโย่งเดี๋ยวมึงพูดใหม่อีกทีนึง
<coughs> เทพโย่งภูมิใจเสนอ
เออ
ดีมาก ประโยคนี้ไม่ต้อง นี่พวกมึงกลัวตีนกูเหรอ ยังอีกยังไม่หยุด
อุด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 
ซั่ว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 
อ้ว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 
ซั่ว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 
อ้ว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 
เอ็งเอ็งเอ็ง
เอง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 
ตุ๊กแก
พอได้แล้ว เมื่อไหร่พวกกูจะได้ดูเนี่ย
โอเคเลิกเล่นหน้ากากเสือ
เอือเอือเอือ ว้าวมาแล้วมาแล้วโอ้ยเกิดมากูเพิ่งเคยเห็นทีวีระยะเผาขนนี่หรือความเจริญสุดยอดสุดยอดทีวีเครื่องที่สองของหมู่บ้าน โอ้โหโคตรเจ๋งอะเฮ้ยโคตรหนุกอะโอ้ยขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้กูได้เกิดมา เออนั่นแหละเออสู้มันหน้ากากเสือโหยอย่างเท่
เออสู้ๆต่อยมาเลย
เอ้ยเออนั่นแหละเอ้ยเอ้ยหลบหลบระวังหน้ากากเสืออะเฮือเจ็บแทนไม่เป็นไรเอามาอีกที
เฮ้ยหน้ากากเสือจะใช้ท่าไม่ตายแล้ว
จังหวะนี้แหละ ไอโยงทีวีมึงเป็นไรเฮ้ยกำลังลุ้นเลย
สงสัยว่าลมจะพัดเสาก้างปลาหมุน
คืออะไรวะ
เสาสัญญาณน่ะมันอยู่บนหลังคาบ้านกูเขาเรียกว่าเสาก้างปลา
อ้าวแล้วทำไงอ่ะกำลังลุ้นเลย
ต้องมีคนขึ้นไปหมุนหมุนรับสัญญาณให้มันดีขึ้น
โหมีงี้ด้วยมึงไปหมุนได้ไอโยงกูจะดูต่อ
ไม่เอาพวกมึงแหละต้องไปหมุน
อ้าวซะงั้นเฮ้ยพวกมึงใครก็ได้ขึ้นไปหมุนเสาก้างปลาหน่อยกูกลัวความสูงกล้ามมึงอะไปกูกลัวไฟดูดไอ้โกรนมึงอะเป็นอมตะไปเลยกูขึ้นไปหมุนกูก็ไม่ได้ดูดิวะก็พอหมุนเสร็จมึงก็รีบกลับมาลงมาดูเลยแล้วกูจะดูทันเหรอเออทันมึงว่องไวอย่างกับสัตว์ป่า
เอ้ยโกรนเพื่อพวกเราทุกคนเพื่อหน้ากากเสือ
เอือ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 เออก็ได้วะ แต่ถ้าเกิดว่าลมพัดเสาก้างปลาหมุนอีกรอบต้องเป็นคนอื่นไปแล้วนะเออได้เดี๋ยวรอบต่อไปกูไปเองสัญญาเออสัญญาสาบานเออถ้ากูโกหกขอให้โตขึ้นไอโยงสูงเป็นเปรตเออได้เออโยงแล้วมันต้องทำไงมั่ง
มึงก็แค่จับเสาค่อยๆหมุนซ้ายหมุนขวาดูจนกว่ามันจะเจอสัญญาณน่ะ
อ้าวแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าเจอสัญญาณแล้ว
พอเจอสัญญาณทีวีก็จะมีภาพไงมึงไม่รู้หรอกแต่พวกกูรู้เดี๋ยวพอเจอสัญญาณแล้วกูตะโกนบอก
เออได้ตามนั้น เฮ้ยโยงกูอยู่ข้างบนแล้ว
เออเอาเลยทีนี้มึงก็เริ่มหมุนเลย
เออไฟดูดนั่นไงกูว่าแล้วแต่ไม่เป็นไรกูหมุนได้อยู่ ได้ยัง
ยังโกรนยัง
ได้ยัง
เฮ้ยนิดนึงนิดนึงเฮ้ยมาแล้วบอยโกรนเร็ว
ไอ้โกรนพอแล้วลงมาได้แล้วเออได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แล้วว่ะบอกให้มันหมุนใหม่
อ้าวไอ้โกรนยังไม่ต้องลงมาหมุนอีกอะไรวะกูปีนลงมาข้างล่างแล้วเออเมื่อกี้อยู่ๆมันก็หลุดไปเออก็ได้วะ อ่ะกูจะหมุนอีกรอบนะ
เริ่มเลยเพื่อน
เอาเลยโกรนทีนี้หมุนช้าๆหน่อยเออไฟดูด เป็นไงได้ยังยังเพื่อนยัง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วแต่บอกไอ้โกรธให้ค่อยๆปล่อยนะ
โกรนพอมึงค่อยๆปล่อยช้าๆนะเออช้าๆใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยสัญญาณหลุดอีกแล้วว่ะ
ไอ้โกรนอย่าเพิ่งลงมาสัญญาณหลุดอีกแล้วอะไรวะ
บอกให้มันหมุนกลับไปทางเดิมดิ
ไอ้จอร์จทีนี้มึงเป็นคนบอกมั่งไอ้โกรนลองหมุนกลับไปทางเดิมช้าๆนะเว้ยเออไฟดูด ไอ้โกรนหมุนช้าๆใกล้แล้วได้ยัง
บอกให้มันจับไว้งั้นแหละพอปล่อยแล้วเหมือนกับสัญญาณจะหลุด
จับไว้เฉยๆก่อนโกรน
เอ้ยนั่นแหละ
สู้มันหน้ากากเสือเอ้ยได้ยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงค่อยปล่อยใช่ไหม
อีกนิดนึงจะจบแล้ว
ไอ้พวกเลว
โอเคจบแล้ว
หนุกจุงเบยฝากไว้ก่อนเถอะพวกมึง
เป็นไงบ้างวะประสบการณ์การดูทีวีครั้งแรก
โคตรหนุกเลยว่ะกูอย่างชอบเดี๋ยววันหน้ากูมาดูอีกนะ
เออได้ดิ
ดีจังนะพวกมึงเนี่ย
แหมทำเป็นงอนเดี๋ยวรอบหน้าก็ไม่ใช่มึงแล้วที่ต้องไปหมุนเสา
เออรอบต่อไปเป็นมึงนะไอ้จอร์ดเออได้ดิแล้วทำไมจะต้องหมุนเสาตลอดเวลาเลยวะทำไมถึงไม่ล็อกให้ตรงสัญญาณมันไว้เลยอ่ะ
คืองี้เว้ยสัญญาณมันมาคนละที่พ่อกูดูมวยใช่ไหมล่ะก็จะหันเสาไปทางสัญญาณที่มวยชัดๆเพราะงั้นสัญญาณฝั่งการ์ตูนมันก็เลยชัดมั่งไม่ชัดมั่งแล้วแต่ลม
อ๋อกูพอเข้าใจแล้ว
บางทีฝนตกนะลมแรงๆเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้เลย
แล้วตอนนั้นใครเป็นคนปีนพ่อมึงเหรอ
มึงจะบ้าเหรอฝนตกจะไปปีนทำไมไฟดูดตายกันพอดี
อ้าวรู้งี้แล้วยังจะให้กูไปปีนอีก
ก็ตอนที่มึงปีนน่ะฝนยังไม่ตกไงก็ปลอดภัยอยู่
ใช่อีกอย่างมึงก็เป็นอมตะด้วยโกรนอมตะก็เจ็บเป็นนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้โกรนมึงถืออะไรมาน่ะ
อ๋อเสาก้างปลามึงไง
มึงถือมาทำไม
ตอนหมุนน่ะหักคามือเลยว่ะ
ไอ้โกรนมึงหักเสาก้างปลาบ้านกู
กูไม่ได้หักมันหักเองไอ้โกรนอะไร
กูโดนพ่อด่าแน่ๆกูว่านะวันนี้แหละวันสุดท้ายที่พวกมึงจะได้ดูทีวีบ้านกู
ฮ่า ก็สมเหตุสมผลดีนะ